สวัสดีนะฮะ ผม james นะฮะ เราจะมาอยู่ที่ Minecraft ภาค 1.6.4 นะฮะ วันนี้ก็ จะมาดูความเปลี่ยนแปลงกัน นะฮะ อันนี้เป็นอันเก่าที่ผมเก็บไว้กลัวมันหาย นะฮะ เอาสร้างโลกใหม่ สร้างโลกนะฮะ เอาสร้างสรรค์ว่าเราจะได้เห็น ในสิ่งใหม่ๆ โอเคนะฮะ สร้างครับ โอเค รอครับแป๊บ คือ Minecraft 1.6.4 นะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะ มี หลากหลายขึ้น อันนี้คือไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ โอเคฮะ ดูอย่างนี้คร่าวๆ อาจจะไม่ค่อยเห็น การเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ ก็คือเหมือนเดิมมีวัว ไปเรื่อยว่า ครับ มีเขาเหมือนเดิม การเปลี่ยนแปลงของ Minecraft 1.6.4 นะฮะ ก็คือ มีม้า นะฮะ ม้านะฮะ เป็นตัวเพิ่มขึ้นมา จะชอบอยู่ในที่โล่งหรือทุ่งหญ้า สวาน่านะฮะ คือมันเป็นทุ่งหญ้าแห้งอะ แบบราบไปกับพื้น มันพื้นที่เรียบเรียบเรียบ โอเคครับ แสงสีเงาเหมือนเดิม โอ้โห ใครสร้างวะเนี่ย โอเค แบบมันสร้าง โอเค แกะเหมือนเดิมนะฮะ อีกอย่างหนึ่งครับ ขนแกะแตกต่างขึ้น ก็คือได้มีการเพิ่มพรม พรมรู้สึกจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นพรม ทำโชว์เลยว่ะ เริ่มแรกต้องมีไอ้นี้ อะไรหินเหล็กไฟนะฮะ มันแปลไทยก็เป็นอย่างเงี้ย แต่คือพูดง่ายคือไฟแช็ก หยิบผิดนี่วะ โอเค โทษครับ นี่กำไก โอ้โห ลืมซะได้ โอ้ ไฟแช็ก เราก็งง กำไก ตัด ตัด ตัดอีก ตัดอีก ตัด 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 โอเค ตัดอีกครับ โอเค ตัด ตัดให้หมด ตัดให้หมด เอ้ย เอ้ย โอเค อีกตัวหนึ่ง ปัง โอเค เดี๋ยวเราเอาพรมสีเหลือง เราก็ไป เอาอันนี้ เอาดอกไม้สีเหลือง ตี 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 ตีเข้าไป สีรู้สึกมีแต่สีเหลืองนะเนี่ย โอเค เราก็ต้องมีที่คราฟนะฮะ เกิดจาก บล็อกไม้อย่างนี้ บล็อกไม้มาทำเป็นอย่างนี้ จนเป็นอย่างนี้ 4 อันนะครับ วางเป็น4ช่อง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็จะได้โต๊ะงานช่างหรือที่คราฟของนะฮะ ถ้าวางไป โอเค อันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นะฮะ ผมใช้แค่2อัน ในการทำพรม มันทำยังไงวะเนี่ย โอเค ช่างมัน ฮะ เรา พรม เอ๊ะ พรมเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ปึ๊บ ลองเอาพรมมาวาง ฮั่น ตีแตกเสียดาย มันเหมือนไอหิมะนะฮะ คือวางไว้พื้น มันก็ยังไอ้นี่ไม่ได้ โอเค นะฮะ มีการเพิ่มพรมมานะฮะ โอเค เราไปต่อ no คุมดอตอนนี้เรากำลังตามหาม้านะฮะ ซึ่งม้ามันอยู่ไหนก็ไม่รู้ หาไม่เจอแป๊บนึง เรียบเรียบ อันน่าจะแถวแถวนี้ เรียบเรียบ โอ้ รู้สึกบรรยากาศ โอ้โห เริ่มไปสู่ฤดูหนาว นะฮะ โอ้ ไกล เฮ้ยจะ ขนแกะ แกะภูเขานะฮะ แกะภูเขา อยู่ภูเขา เรียบขนาดนี้ยังไม่มีอีกเนี่ย อยู่ไหน พี่ม้าอยู่ไหน น่าจะใกล้แล้วดิ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย ม้า ม้าอยู่ไหน พี่ม้า ม้า ม้าอยู่ไหน โอ้ย เสียง โอเค ไปเรื่อยๆ เอ๊ะ อะไร เฮ้ย ไม่เคยเจอนะฮะ พื้นที่แบบ แบบสร้างมาใหม่ อย่างนี้ มีพื้นที่ให้เห็นอย่างนี้ โอ้ แคนยอน เป็นการกัดเซาะของน้ำนะฮะ เกิดเป็นร่อง โอเค ไปเรื่อยๆ เมื่อกระพัก นะฮะ ฝากถึงผู้ชมด้วยนะ ที่รู้ว่าเมล็ดแตงโมหาได้จากที่ไหนบอกด้วยนะฮะ คือหามานานและไม่เจอสักที อยากได้มากครับ อยากเห็นหน้าตา แตงโม ตอนนี้ก็ยังไม่เจอ อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ โอเค เราจะมาดูกัน คือมันปรับการ ขึ้นลงของเรือ มาดูที่เรือดีกว่า ถ้าเกิดเรือปุ๊บ เอากล่องคราฟวาง ปึ้ง วาง 4 อัน เป็นเรือปุ๊บ นะครับ เป็นเรือปัง คลิกขวา ปกติคลิกขวานั้นจะเป็นการออกอีกทีนะ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แล้วฮะ 1.6.4 กลายเป็นว่าต้องกดชิป ปึ๊ก กดชิป นะฮะ ชิปคือ ตัวเครื่องหมายขึ้นอยู่ทางซ้ายมือ เห็นไหม แค่เราขึ้นเห็นไหม Please shift to this wall คือการกดชิปเพื่อการลงนะฮะ กดลง โอเค ลง แข็งนะ โอเค ไปกันต่อ คือมันปรับทุกอย่างเลยนะฮะ ในการ ขึ้นลง โอ้ งั้น วันนี้เรารู้สึกจะหาม้ามานานแล้ว ไม่เจอ อยู่ไหน อยู่ไหน เห็นหญ้าแล้วนึกถึงข้าวนะ เอามีเกี่ยวนะครับ คือหญ้าปื๊ด โอ้ ไม่มีเมล็ดเลยสักอัน โอเค ช่างมัน สมมติคุณต่อยแล้วได้เมล็ดมา เมล็ดข้าวสาลี แล้วก็ปลูก โอเค ปลูกรอเวลา แล้ว พอมันโตเต็มที่จะเป็นข้าวสาลีนะครับ ซึ่งเขาได้ปรับการเก็บข้าวสาลี จากที่เป็น 64 อัน ก็รู้สึกเปลืองหรือว่าอะไรไม่รู้ ก็มันเป็นการจัดเก็บง่ายขึ้น ในความคิดบางคนนะฮะ กลายเป็น หรือกองข้าวนะ แต่นี้เขียนกองแฮมอะไรสักอย่าง โอเค คือการมาเรียงเต็มช่อง อย่างนี้ และมีอีกอันหนึ่ง นะ ที่เราเจอกันเยอะเหมือนกับข้าวนะฮะ คือถ่าน นี่ครับ ถ่านก็แบ่งกันอีก สมมติถ่านนะครับ ขุดมาได้เยอะ เราก็ ปึ๊บ เหมือนกันเด๊ะ บล็อกของถ่านหินหรือ เนี่ย คือ อันนี้ปุ๊บจะช่วยในการ เลี้ยงม้านะฮะม้าจะโตเร็วขึ้นถ้าเกิดเราคลิกอันนี้ใส่ด้านขวา จะโตเร็วขึ้นส่วนอันนี้ มันเป็นบล็อกถ่านหินนะฮะก็ช่วยในเรื่องการเผาดีขึ้นนานขึ้นจากเป็นก้อนๆเผาได้10 ฝาอันอันนี้อาจจะได้20-30 ฝาอันต่อชิ้นนะฮะโอ้โหมืดแล้วนะฮะเราก็ยังไม่เจอการค้นหาก็จะไป เรื่อยๆนะฮะ แกะดำโอ้โหคู่มาจริงๆแกะดำ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเจอแล้วใช่ดิ ม้าหรือล่อหรือลา เนี้ย เหมือนจะเป็นม้าดำหรือเปล่า ใช่ไหม ม้าโอเคเนี่ยสมมติเป็นตัวเล็กๆดีกว่าปึ้งปึ้งปึ้งขยายร่างจนโตเต็มที่ฮะ ส่วนการเลี้ยงม้านะครับผมรู้ทุกคนอยากรู้ผมก็อยากรู้โอเค แล้วคลิกขวาปึ๊บมันจะขึ้นหลังนะพยายามเลี้ยงตัวแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยจนฝ่ามันจะมีหัวใจขึ้น ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นขึ้น ขึ้นแท้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันก็ พยศเหมือนม้าพยศนะฮะ พยศไปเรื่อยๆเมื่อยก็พักแต่เราไม่ยอม เอ้ยยอมยอมยอมไหมจะยอมไหมยอมยอมสิ อ้าวน่ะนะมันจะอยู่ใกล้ๆกันพวกไม้อย่างนี้ เอ๊ะกด E ได้แล้วเดี๋ยวมันชอบแล้วนะฮะ กดชิป ลืมไปคลิก อันนี้มันเริ่มชอบเราอุปกรณ์เลี้ยงม้านะฮะก็ มีเพิ่มมาด้วย คือเชือกจูงเชือกจูงนี่จะใช้สไลด์วุ้นสไลด์แล้วก็เส้นใย เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์หน่อยครับ นี่ ลูกเมือกในนี้เขียนลูกเมือกแล้วก็มีเกาะนะฮะเป็นเกาะของม้าอันนี้ก็รู้ หาวิธีทำกันได้นะฮะมีคนลงในเว็บ หาดูกันได้แล้วก็ใช้ เส้นใย ใช่ใยอ่ะอันนี้เส้นใย เส้นใหญ่ เส้นใหญ่ โอเค ใหญ่อย่างนี้ เดี๋ยวก่อนเอาไปเผื่อ ทำผิดโอเค ปึ๊บ การทำอย่างนี้ เฮ้ยเอามาน้อยไป ปังโอเค ปึ๊บ โดยการทำอย่างนี้ อันนี้1อันปึ๊บแล้วก็ใส่ ฟิงได้แล้วครับเชือกจูง2อัน โอเคเชือกจูงนะครับเป็นการไว้จูงม้าที่เราจูงมัน ใช่ มันจะเดินตามเราเหมือน คาร์บอยนะฮะถ้าเกิดเราไม่ชอบก็คลิกขวาโอเค เดี๋ยวก่อน ตัวอพยพดีกว่า เฮ้ยจะขึ้น <laughs> ไม่ยอม เฮ้ย นี่ไงหัวใจขึ้นเมื่อกี้นะสังเกตนะ เดี๋ยวหายลากมาเอ้ยมานี่ มา เห็นไหมก็มาแล้วเอา ความม้าหายอาจจะมีการ หายนี่ครับเอารั้วมาตั้งไว้อันเดียว แล้วก็เอานี้ ผูกปึกคลิกขวาใส่นะฮะก็จะการผูกมาไว้ของเรา มันจะมีที่ตั้งชื่อนะฮะผมก็ไม่แน่ใจกัน ครับเหมือนกันยังไม่ค่อยรู้มันการเขียนชื่อเอา อันนี้ไปตีกับ ทัชเพื่อ ใช้ทัชแล้วเราเขียนชื่อที่เราต้องการแล้วก็ทำการ นะฮะเปลี่ยนก็มาคลิกใส่ม้าม้าก็จะมีชื่อนั้นหรือใส่อะไรก็ได้เวลาเมาส์ไปโดนก็จะมีชื่อขึ้นมาบนหัวม้านะฮะ โอเคนะฮะ คือเรามีอาร์มคลิกขวาปุ๊บเอาอาร์มไปใส่ ปุ๊บ มันจะมีอุปกรณ์ให้ละเดี๋ยวก่อน เอาเชือกออกปุ๊บขึ้นอ๋อเหมือนเราบังคับนะฮะคือเรามีอาร์มก็บังคับได้หรือกด E นี่ชุดเกาะโอ้โหชุดเกาะขั้นเทพกดลงก่อนเอาชุดเกาะ เพชรคือใช้เพชรนะฮะรู้สึกการคราฟนี่จะใช้เยอะมาก ในการคราฟชุดเกราะ แล้ว ผมก็อยากเลี้ยงม้ามากเลยเนี่ยกด E นะฮะแล้วก็เอาไปใส่ ลากไปใส่ปึ้งเนี่ยเรียบร้อย นะฮะส่วนภาคนะครับ 1.6.4 นะฮะมีทั้งม้าลอกโอ้ยเยอะๆเยอะแยะ เห็นไหม คุยกันนี้แล้วมันสามารถกระโดดได้โดยกด spacebar ปังกระโดด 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 ปัง แล้วมันจะช่วยในการเดินทางเร็วขึ้นนะฮะ ช่างมันก็รวดเร็วดี เดี๋ยวเหมือนบังคับม้าไงไม่รู้โอเคเอาออกโอเค นะฮะในการเลี้ยงม้า จบไป มีอะไรใหม่อีกไหม ฮะเราก็ดู อุปกรณ์ก็เห็นไหมครับ มันจะมีขึ้น 4 actual block คือใช้ตีนะฮะ เอ๊ะเขาบอกว่าดาบไม่สามารถตีพื้นได้ ผมลองหน่อย ไม่เคยลองละ ใช้ตีไม่ได้ละ แต่เมื่อก่อนตีได้ใช่ไหม ว่าเหมือนจริงไหมเนี่ย โอเค มันอาจจะทำให้ดูดีกว่าเดิม ก็ดี เฮ้ย ตัดหญ้าไม่แตก ชิบเอง แสดงว่ามือแข็งแกร่ง นี่หญ้ายังแข็งเลย โอเค จะเช้าแล้ว ไม่มีอะไรเพิ่ม มีหัว อันนะ ถ้าเกิด ฝากคำถามอีกข้อนะฮะ คือถ้าเกิด ใครรู้วิธีการเอาหัวอย่างเงี้ย คืออยากรู้วิธีเอาหัวนะฮะ ฝากบอกด้วยนะฮะ จะขอบคุณมากเลย อยากได้หัวมาประดับบ้านมั่ง โอเค ตอนนี้ก็ อ๋อ นี่ไง แตงโม อ๋อ แร่มรกต นี่ฮะ อันนี้อีกอันนึงนะครับ คือดินเผา เมื่อก่อนดินเผาไม่มีสีนะฮะ ก็คือเอาดินที่อยู่ในใต้น้ำเป็นก้อนมาเผาวางสีอันตรงนี้ แล้วก็เอาสีไปใส่ก็จะเป็นสีที่เราต้องการนะ เอาสีจากพวกนี้ไปทำ นะ รวมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม ตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ